ดีครับ
จะอธิบายกัน
ดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับครับ เราถือว่าเนี่ยเป็นศาสดาที่มีตัวตนมีจิตวิญญาณทุกอย่างขององค์พระศาสดาสถิตอยู่ในนี้หมดคำสอนทุกอย่างที่พระองค์ทรงสอนไว้ขณะมีพระชนชีพเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยทรงบันทึกไว้ในนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็ชาวซิกทั้งหลายเนี่ยก็จะมาฟังคำสอนที่เห็น ศาสนาจารย์บรรเลงให้ฟังเนี่ยนะ ไม่ใช่เพลง แต่ว่าเป็นคำสวดคำที่อยู่ในพระมหาคัมภีร์เนี่ยคัดมาบางตอน แล้วเอามาผสานกับเครื่องดนตรีในศาสนาซิกเนี่ยถือว่าเครื่องดนตรีเนี่ยเป็นสิ่งดี เพราะว่ามันเป็นสิ่งละเอียดอ่อนนำพาคุรุบานีหรือธรรมะที่มีในนั้น มาสู่เบื้องลึกของใจเราได้ง่ายเลย
คำสอน
เป็นคำ
บรรเลงเป็นดนตรีเนี่ยจะจำง่าย
ฉะนั้น ทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้จะไม่มีการสวด
จะจำง่ายแล้วก็
เอาคำพูดของตัวเองมาพูดไม่ได้
ไม่เบื่อหน่าย ก็แบบเหมือนกับพุทธเราเห็นพระเวลาเทศเนี่ย
ต้องเอาคำสวดของพระมหาคัมภีร์นี้มา
15 นาทีจะหลับไปครึ่ง
สวดร้องนะ และชาวซิกทุกคนก็จะ เชิดพระคัมภีร์นี้เหนือเกล้าสูงสุดเป็นจิตวิญญาณของชาวซิกทั้งหมด
ก็เหมือนเขากำลังฟังเทศน์อยู่เนาะ
มัน
ครับ อย่างข้างบนสุดเลยเนี่ยเป็นเนื้อความ original ที่มาจากพระมหาคัมภีร์ในจอที่ปรากฏอยู่
สีแดง
ที่แถบสีแดง
น้ำเงิน
แถบสีน้ำเงินนี้เป็นคำอ่านคำแปล ภาษาอังกฤษส่วนสีเขียวเนี่ยเป็นคำอ่านแบบออกเสียงยังไง อย่างนั้นนะฮะ
ที่กำลังพัดอยู่เขากำลังพัดเรื่องคัมภีร์ไหม
ถวายสักการะถวายความเคารพเพราะเราถือว่าพระมหาคัมภีร์เนี่ย เป็นราจอมราชันของราชัน เราสักการะพระองค์ เฉกเช่นกับจอมจักรพรรดิเลย เพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นเครื่องสูงหมดจะมีผ้าตาดข้างบนคลุมไว้คนที่มาจะเป็นหญิงก็ได้ชายก็ได้นี่เห็นลูกสาวกำลังนั่งทำอยู่ปฏิบัติ
ขอปรนนิบัติ
ชายก็ได้หญิงก็ได้เราเรียกว่าปรนนิบัติอยู่ นะที่นี่ถือว่าเท่าเทียมกันหมดหญิงชาย ไม่มีความแตกต่าง อิสลามมาคริสเตียนมาพุทธมาเราไม่ถามท่านเป็นใครท่านเป็นใคร เราเป็นลูกของบิดาคนเดียวกันหมด เราครอบครัวเดียวกันเราเป็นมนุษย์เหมือนกัน ฉะนั้นคุรุนานักสอนให้เราเนี่ย ให้ความเคารพในความหลากหลายให้ความรักกับมนุษย์ทุกคน เราไม่แบ่งวรรณะสูงต่ำไม่มี ครับ เชิญเข้าไปนั่งด้วยกันดีไหมอ๋อ
ได้
อยากจะพัฒนานิเต
แล้วท่านนี้เดี๋ยว
नहीं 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 नहीं, ਬਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, go to sit.
มานั่งฟังมานั่งเฉยๆฟังกันก็ได้นะ
เอาไป
มาทางนี้ดีกว่า
นั่งจากนี้ดีกว่า
เชิญครับ เชิญครับท่าน ยินดีที่ได้รู้จักนะครับท่านชื่ออะไรนะครับ
ธนารัตน์ครับ
คุณธนารัตน์โอเค
ข้าพเจ้าในนามของสมาคมศรีคุรุสิงห์สภา ขอต้อนรับสมาชิกสถาบันวสติยาสำนักจุฬาราชมนตรีคณะกรรมการอิสลามกรุงเทพมหานคร ฝ่ายส่งเสริมพหุวัฒนธรรม เรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้สละเวลามีค่าของท่าน มาเยี่ยมชมประสานไมตรีระหว่างศาสนาด้วยกันก็ขอขอบคุณอย่างสูงนะที่ท่านได้ให้เกียรติมาเยี่ยมชมศาสนสถานของเรา วาฮิรุจีกาคาลซาวาฮิรุจีกีฟเต
โอ้ย ปกตินี้ก็จะนั่งกันข้างล่างกันหมด แต่ว่าอนุโลมบางคนอายุมากแล้วนั่งไม่ไหวเจ็บเข่าเจ็บอะไรอย่างนี้ก็อนุโลมนั่งเก้าอี้ได้ นี่เป็นอาจารย์ที่ประจำอยู่ที่นี่คอยสอน
เคยเจอไหมฮะ
ไม่ได้เอาเงินเดือนไม่ได้เอาอะไรนะครับสละเวลาวันเสาร์วันอาทิตย์ว่างอยู่ก็มาช่วยสอนลูกๆหลานๆ
ไม่ค่อยเจอ
คือเด็กๆจะได้ไม่ลืมภาษาจะได้ให้ความรู้เรื่องภาษาเรื่องบทสวดเรื่องความหมาย
ภาษา เป็นภาษา
เนี่ย
ทั้งทุกอย่าง
และภาษาปัญจาบีนะ
มีหลายท่านอาจารย์หลายท่านก็เป็นแม่บ้านเป็นพ่อบ้านนี่แหละ
ภาษาปัญญาบี
เป็นผู้ปกครองเด็กด้วยก็มาช่วยกันสอน
อาจารย์เป็น volunteer อาสาสมัครทั้งนั้น
อาสาสมัครอาสาสมัคร
อาสาสมัครและจิตอาสาทั้งนั้นเลยครับ
อันนี้เป็น curriculum
โอเค
อ่า
นี่เป็นคนดูหลักสูตรดูแลหลักสูตรครับ
หลักสูตร
ครับ
เนี่ยนะครับทางนี้เด็กๆก็นั่งเรียนเขาก็
แม้กระทั่งผู้ใหญ่นี่80เข้ามานะครับ มาวาดเขียนว่าระบายสีอะไรเพื่อไม่ให้สมองเนี่ยมันฝ่อ ก็ฝึกให้มีกิจกรรมอยู่ครับ
เป็นตัวน้อยๆของพวกเรา
ใช่ใช่
อะไรกันดีเซ่
ทั่วประเทศเลย
จากภูเก็ต
ครับ
เกรปาน คือดาบประจำกาย นะฮะไม่ใช่กริชครับขอโทษเป็นดาบประจำกาย เป็นดาบประจำกายเป็นเอาไว้เพื่อปกป้องธรรมะให้พ้นจากอธรรมปกป้องการถูกกดขี่ข่มเหงจากผู้อื่นนะ กระ เป็นกำไลเหล็กที่สวม กำไลเหล็กนี้หมายถึงว่าไม่มีจุดเริ่มไม่มีจุดสิ้นสุดเปรียบเหมือนกับความรักความผูกพันระหว่างซิกพระศาสดาและพระเจ้าที่ผูกพันกันอย่างไม่มีจุดเริ่มไม่มีจุดสิ้นสุด
อืม
กังขาในเมื่อเราไว้เกศา ต้องมีหวีผมประจำกาย ไม่ให้รุงรังไม่ให้สกปรก
อืม
นะอันนี้ทุกคนต้องหวีเช้าเย็นอย่างน้อยวันละ2 ครั้งเช้าเย็นมากกว่านั้นไม่ผิดกติกาแต่ต้องรักษาให้สะอาดครับ กระแฉระอันนี้โชว์ไว้ตัวเล็กๆเป็นขาสั้น ที่เราสวมใส่กันสมัยก่อนเนี่ยเวลาขึ้นช้างลงม้าต่างๆอะไรอย่างนี้เนี่ยไม่มีขาสั้นแล้วมันดูอุจจาตา
อืม
ดูไม่สง่างาม มันไม่คล่องตัวพระศาสดาบัญญัติไว้ทั้งหญิงทั้งชายต้องสวมให้เรียบร้อยแล้วสิ่งนี้เนี่ยมีนัยยะสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ให้เรารู้จักสังวรในกรรมไม่ผิดลูกเมียคนอื่น
อืม
นี่ก็คือ5อย่างที่ซิกทั้งหลาย
ห้าอย่างนี้
เริ่มต้นด้วยกอไก่
ผู้ชายอย่างเดียวแล้วผู้หญิงด้วย
ทั้งหญิงทั้งชายต้องมีเหมือนกัน
ต้องมีในตัว
ไม่มีข้อยกเว้น
มียกเว้น
ครับต้องมีเหมือนกันนี่เป็นรูปจำลองของสุวรรณวิหารที่เป็น center ใหญ่ของเราที่เมื่อกี้เราเห็นรูปอยู่กลางสระน้ำใหญ่เลยแล้วนี่เป็นโถงมีทางประตูเข้าทั้ง4ทิศเลย
ครับ
มีนัยยะสำคัญที่แสดงว่าคนไม่ว่าจะอยู่วรรณะไหนนับถือศาสนาอะไรเข้ามาหาพระเจ้าได้หมด
อืม อ๋อดี
คุรุนานักนำ message ของพระเจ้ามาสู่
เป็นพระปฐมศาสดา
ท่านมาเหมือนกับน้ำทิพย์ที่มาชโลมแผ่นดินที่กำลังลุกร้อนอยู่เนี่ยให้เกิดความสงบให้เกิดความรัก เพราะเราถือเขาถือเราบางคนบอกว่าพระเจ้าฉันใหญ่กว่าพระเจ้าเธอเราเป็นมนุษย์เป็นเศษธุลีในจักรวาลเท่านั้นเองเราจะมาเคลมพระเจ้าเป็นของเราเหรอ พระเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าของเราไม่ใช่เราเป็นเจ้าของพระเจ้า ที่ถูกต้องพระองค์จึงสอนว่าพระเจ้าเนี่ยมีหนึ่งเดียวไม่ใช่แบ่งว่าพระเจ้านี้สร้างองค์นี้ทำลายองค์นี้แล้วทุกอย่างที่พระองค์สร้างขึ้นเนี่ยพระองค์ไม่ได้หนีไปไหน พระองค์สถิตอยู่ในทุกอย่างที่พระองค์สร้าง
พุทธนักนี้ไม่ใช่มนุษย์นะ
ฮะ
ไม่ใช่มนุษย์
พระเจ้าไม่ใช่มนุษย์
อืม
พระโชติของพระองค์สถิตอยู่ในทุกสิ่งที่พระองค์สร้างในท่านก็มีพระเจ้าสถิตอยู่
อ๋อ
ในท่านก็มีพวกเราทำไมถึงบางคนไม่รู้จักพระเจ้าเลยเพราะจิตของเราเนี่ยมันขุ่นมัว
อืม
เราเลยไม่เห็นทั้งที่พระองค์อยู่ใกล้กว่ามือของเราเสียอีกมือเรายังห่างจากตัวเราพระเจ้าอยู่ในเราเลย เห็นเราเห็น action เห็นกรรมของเราอยู่ตลอดเวลาทำไมเราไม่รับรู้เพราะกรรมชั่วที่เรากระทำมาตั้งแต่บรรพกาลไม่รู้จะนับกี่ร้อยกี่พันกี่ล้านชาตินี่
อืม
มัน กรรมมันมี ในศาสนาซิกเราเชื่อมีมารร้ายที่คอยบดบังเราไม่ให้เจอพระเจ้ามีอยู่5ตัว คือตัวกามตัวโกรธตัวโลภตัวโง่ตัวอหังการ
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าถูกขจัดออกไปเราจะเห็นพระองค์อยู่ในทุกที่เลยสายตามุมมองเราจะเปลี่ยนไปหมดเราไม่เห็นนี่แล้วนี่อิสลามไม่ใช่เราบอกนี่ก็มีพระเจ้าอยู่ในนี้เราไม่เห็นคนนั้นเป็นซิกพระเจ้าอยู่ในนี้เราไม่เห็นนั้นเป็นคริสต์
อืม
เห็นพระเจ้าไปทุกที่ไปหมดเพราะฉะนั้นจึงไม่คิดร้ายต่อใคร
ซิก ซิกเชื่อพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้สร้างสรรค์
สร้างสรรค์และแทรกซึมอยู่ในทุกที่
โลกไหม ไม่หมายถึงว่าสร้างธรรมชาติสร้างอะไรแบบนั้นนะทุกอย่าง
ทุกอย่าง ทุกอย่างสร้างจากพระวจนะของพระองค์พระองค์
อืม
ประสงค์อะไรเนี่ยทุกอย่างบังเกิดขึ้นเลย
อืม
นะนี่คือ
สรรพสิ่งปรากฏขึ้นในพระองค์ ก็มีแต่พระองค์สรรพสิ่งปรากฏขึ้นแต่คนละภาวะ
เราอยู่ในพระองค์และพระองค์อยู่ในเราด้วย
อ๋อ
เหมือนในปลามีน้ำและในน้ำก็มีปลาแยกกันไม่ออก
อ๋อ
แต่ไม่มีสิ่งใดเฉพาะที่เป็นพระองค์
อืม
แต่ไม่มีสิ่งใดมีผลกระทบต่อพระองค์ได้
พระองค์ไม่มีรูปร่าง
ไม่มีรูปลักษณ์
ไม่มีรูปร่าง
ไม่มีรูปร่าง
ทรงไม่ปรากฏ
ไม่มีหน้าตาไม่มีเพศ
ไม่มีผู้ให้เกิดไม่มีเพศไม่มี
ไม่มีคนให้กำเนิด
ท่านเป็นที่พึ่งของ
ท่านเป็นผู้สร้างและ
ใช่
ผู้สร้างที่หล่อเลี้ยงอืม
เป็นผู้หล่อเลี้ยงทุกอย่าง ครับ
อยู่ในที่นี่คือ God ใช่ไหม
ใช่ใช่
เอามา
ทรงเป็นผู้พิทักษ์ข้าพเจ้าทุก
ครับเอกองค์การ อยู่ในที่นี้คือ พระองค์ ในกาลครั้งหนึ่งคุรุนานัก กับ คอมเพนยนของท่านสาวกของเสด็จไปที่เมืองแอมนาบัด เวลานี้อยู่ในเขตปากีสถานแล้ว เมืองนั้นเนี่ยท่านไปพักอยู่กับบ้านช่างไม้คนหนึ่งที่มีความยากจนมากแต่หากินโดยสุจริตใจ
อืม
ไม่เคยคดโกงไม่เคยโกหกใครไม่เคยหลอกลวงใครณขนาดนั้นเนี่ยเจ้าเมือง คฤหัสถ์คนหนึ่งที่ร่ำรวยมาก จัดงานเลี้ยงใหญ่เลยเรียกนักบวชทั้งหลายมากินข้าวบ้านเขา นะฮะ
อืม
แล้วก็ เป่าประกาศไปทั้งเมืองทุกคนก็ไปกินข้าวมีคุรุนานักองค์เดียวไม่ไป
อืม
นักบวชก็รู้สึกไม่สบายใจแล้วทำไมคล้ายๆกับว่าหยามเราเหรอถึงไม่มากินบ้านเราไปนั่งกินบ้านของช่างไม้ที่ อาหารก็สุดแสนที่จะว่า ธรรมดาที่สุดละทำไมไม่มากินขนมนมเนยที่เราออกเชิญเอาไว้
อืม
ก็เลยส่งคนใช้มาบังคับคุรุนานักให้ไป คุรุนาแล้วถามว่าทำไมถึงไม่รับอาหารเราทำไมถึงไปทานบ้านช่างไม้ยากจนคนนั้น พระองค์บอกว่าโอ้อาหารเธอนี่มัน เรากินไม่ได้หรอก ท่านถามว่าทำไมถึงกินไม่ได้คุรุนานักบอกมันเต็มไปด้วยเลือดของคนอื่นเราจะไปกินได้ยังไงท่านบอกไหนเต็มไปด้วยเลือดเป็นยังไงอาหารนมเนยทั้งหลายอย่างดีเลยจะเป็นเต็มไปด้วยเลือดได้ยังไง ท่านก็เลยใช้ให้คนเอาโรตีจากบ้านของท่านช่างไม้คนนี้มา แล้วก็มือข้างหนึ่งท่านก็จับอาหารโรตีของ คนรวยคนนี้คฤหัสถ์คนนั้น บีบเข้าทั้งสองคนด้วยกันปรากฏว่าน้ำนมนี่ไหลออกมาจาก อาหารของบ้านช่างไม้แล้วก็เลือดเนี่ยไหลออกมาจากอาหารของนั้นเป็นที่อัศจรรย์อย่างยิ่ง คฤหัสถ์คนนั้นก็เลยสำนึก ท่านบอกว่าเงินทองที่ท่านหามาได้เนี่ย มาจากการรีดนาทาเร้นกดขี่คนอื่น
อืม
เป็นหยาดเหงื่อและเลือดเนื้อของคนอื่นท่านมาทำบุญอย่างนี้ เราไม่เอาเราไม่กระบูล นะฮะ
ไม่กบูล
ไม่กระบูลเราไม่รับนะฮะแต่เรากระบูล
ไม่รับ
สิ่งที่มาจากน้ำพักน้ำแรง แล้วก็เลยคฤหัสถ์คนนั้นก็เลยมาขอโทษพระศาสดาขออภัย
กบูลนี่ปัญจาบนะภาษาอะไร
กระบูลที่เราใช้ทั้งกระบูลใช้ปรวาน
ใช่ภาษาปัญจาบไหมกบูล
ไม่
ก็ได้
จากฟาร์ซีอาหรับ
เรามีภาษา mix กัน
ภาษาใกล้กัน
ปัญจาบนี่มันผสมทั้ง
เหมือนชุกรันอะไรอย่างนี้ก็
ชุกรานาเหมือนกันหลาย
ชุกรี
สันสกฤต
ชุกรีฟาร์ซี
คำของ ฟาร์ซีก็มาอยู่ในคุรุมุขีเหมือนกันหลายคำ
ปัญจาบเองยังฟาร์ซีเลย
ใช่ใช่ใช่
ฟังรู้เรื่องฟังกันรู้เรื่องนะ
อ๋อใช่ใช่
mix นะปัญจอาบ ก็เป็นเช่นนี้ก็ท่านก็เลยบอกว่าสิ่งที่หามาได้โดยความ รีดนาทาเร้นของคนอื่นก็ให้ไปแจกจ่ายคนอื่นซะและตั้งตัวให้อยู่ในธรรม นับแต่บัดนั้นเป็นต้นไปเนี่ยเมืองเมืองนั้นก็อยู่อย่างสงบสุขเพราะเจ้าเมืองคนนี้เพราะเศรษฐีคนนี้ รู้จักธรรมรู้จักแบ่งปันคนอื่น ครับอย่างนั้นผมขอนำท่านไปชั้นสองไปดูโรงครัวของพระศาสดา
ใช่
ครับเชิญเลยครับท่าน กัดไม่ได้เป็น นับถืออะไรก็มาได้หมดเราไม่ถาม
ในทุกๆวันวัดซิกทั่วโลกเนี่ย
เหมือนกัน
ก็จะทำแบบนี้ตลอดทุกวัน
เหมือนกัน อาจจะว่าบางแห่งเป็นที่ใหญ่ก็ทำเยอะหน่อยผมขออธิบายให้ทราบนิดหนึ่งว่า กิจการโรงครัวของพระศาสดาเนี่ยมีความหมายมีนัยยะสำคัญอยู่3ประการด้วยกัน ประการแรกเลยคือขจัดความหิวโหย ใครที่หิวเนี่ยมาที่นี่อิ่มกลับไปหมด ไม่มีใครหิวกลับไปอิ่มทั้งกายด้วยฟังเทศน์ฟังธรรมอิ่มใจกลับไปด้วย ประการที่สองสอนให้ซิกรู้จักเสียสละ เพราะว่ากิจการนี้ดำเนินด้วย ทุนมหาศาลเลยครับต้องใช้ทุนมากปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะมาก
การแบ่งปันที่เราบอกไว้ก็จะมีการ
นะ ทุนเหล่านี้เนี่ยก็มาจากการสละ ที่มาจากน้ำพักน้ำแรงที่เราหาได้เนี่ย ช่วยเหลือคนอื่น แล้วอันที่สามนัยยะเนี่ยแสดงถึงความเท่าเทียมกัน ว่าเราทุกคนเนี่ยนะเป็นลูกพระเจ้าเหมือนกัน เราเป็นครอบครัวเดียวกันเวลามาที่นี่เราจึงไม่เรียกที่นี่ว่าโรงทานเราไม่ได้ทำทานให้ใคร พี่เลี้ยงน้องน้องเลี้ยงพี่น้องมากินบ้านพี่พี่มากินบ้านน้องไม่ได้ให้ทานเป็นโรงครัวของบิดาของเราคือพระเจ้า
แล้วไม่ได้บังคับแม้แต่ศาสนาไหน
โรงครัว ใครมาก็ได้
คนไทยคนจีนคนอินเดียคนฝรั่ง
ก็มาได้
มุสลิมฮินดูทุกคนมาได้
มากันหมดฮะ ไม่บังคับไม่บังคับ
ไม่มีบังคับทั้งนั้น
แล้วไม่ถามด้วยว่าคุณนับถืออะไรมาเลย
ผมถามนิดหนึ่ง ที่มาเป็นทุนเนี่ยมาจาก คนกลุ่มหนึ่งที่มีฐานะทางเศรษฐกิจดีบริจาคให้ หรือว่ามาจากการบริจาค ทุกวันทุกวัน
คืออย่างนี้เอ็กเมนโรโก คืออย่างนี้ในศาสนาซิกสอนให้ซิกเนี่ยทุกคนต้องสละรายได้10%ของรายได้สุทธิของตนเอง
ต่อปี
ที่มาจากน้ำพักน้ำมัน
ต่อปีหรือต่อ
จะเมื่อไหร่ก็ได้ รายได้ที่สละเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาที่นี่อย่างเดียวจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่กำลังเดือดร้อนอยู่ที่เราเห็น
10% ในสกาด
เข้าช่วยเขาได้แต่เราไม่ limit ว่าต้องช่วยแต่ซิกอย่างเดียว เห็นใครเดือดร้อนมาเขาลำบาก
ไม่ได้ระบุว่ากลุ่มที่ช่วยคือใคร
ใครก็ได้
ขอให้คุณช่วย
ขอให้ช่วย อย่างน้อย 10% ของรายได้สุทธิต้องมาช่วยแล้วสิ่งเหล่านี้ก็มา
10% นี้ในรอบเดือนหรือรอบปีอ่ะ
ทั้งปีที่หาได้เนี่ยคุณจะทยอยให้เป็น
แล้วแต่คุณจะทำเป็นรายเดือนรายวันรายปีก็ได้
ทุกอาทิตย์ก็ได้อะไรนะ
แล้วแต่สะดวก
แล้วแต่
อย่างนี้สมาคมจะต้องมีงบประมาณต่อวันประมาณเท่าไหร่เพื่อจัดการในเรื่องอาหารเนี่ย
ใจครับ
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่เป็นกี่ล้านเนี่ยหล
ตกวันละประมาณหลายหมื่น
ายหมื่นครับหลาย
ก็เลี้ยงตลอดเวลา
บางทีเนี่ยศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธารับเป็นเจ้าภาพของวันนี้เลยก็มี
อ๋อ
นะอย่างบางทีเขามีจิตศรัทธาอยากจะทำอย่างนี้ก็มาเป็นเจ้าภาพให้วันหรือคนที่ไม่มีแรงเป็นเจ้าภาพก็สละแล้วแต่จะทำได้ให้มาครับ
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับชาวซิกนะครับท่านผู้นำทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับวันนี้ได้รับการต้อนรับแล้วก็ได้ข้อมูล พื้นที่ ละเอียดมากนะครับการอธิบายชัดเจนมากนะครับ กับการไปทัศนาจร ในวัดในอาคารต่างๆนะครับ วันนี้ ฝ่ายส่งเสริมพหุวัฒนธรรม และศาสนสัมพันธ์ในคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครนะครับร่วมกับสถาบันวาสติยะเพื่อสันติภาพและการพัฒนาสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับ นำโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิศรุต เลาะวิถีท่านเองเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อับดุลลอฮ์ หนุ่มสุขท่านอาจจะเคยเจอท่าน นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันวาสติยะของสำนักจุฬาก็เป็นรองประธานผู้ทรงคุณวุฒิด้วย ของจุฬาราชมนตรีนะครับแล้วก็ท่านก็ ฝากความปรารถนาดี ว่าท่านก็รู้สึกเสียดายนะครับที่ ไม่ได้มาร่วม กับพวกเราในปีนี้เพราะเราจัดมาเป็นปีที่ 3 แล้ว เรามาวันนี้เนี่ย เพื่อที่จะมาตอกย้ำในเรื่องของสันติสุข สันติภาพ ภาพบวก การสื่อสารเชิงบวก นะครับ เราใช้โอกาสว่าในเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่ เราก็บำเพ็ญ ก็เรียกบำเพ็ญตน เพื่อ ได้อดอาหารนะครับ เพื่อให้เรานั้นได้สนองคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้า นะครับว่าเราต้องอดอาหารในเดือนนี้ทั้งเดือน
เป็นใจ
นะครับ ก็เลยเลือกว่าถ้าเราจะจัดโครงการเยี่ยมเยียนก็คือรอมฎอนสัมพันธ์ อินทผลัมศาสนาสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเราไปในเดือนอื่นพี่น้องก็ต้องเลี้ยงอาหารเราเยอะเลย ต้องมีน้ำส้มมีอะไรผลไม้ให้เราได้กินกัน
แต่วันนี้เราก็มีให้นะคะ
แต่เราเสียดายนะ
นะครับ
เราก็เตรียม
คะ
ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਾ ਦਿਓ, ਅਸੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨੋਂ ਆਏ ਹਾਂ।
ให้นะคะ เพราะว่าเรารู้ทราบอยู่แล้ว
เรา
แต่พอเรา
แต่ว่า
เสียดายว่าท่านไม่สามารถมาทานร่วมกับเราได้นะโอกาสนี้
ใช่ ใช่ นั่นแหละเสียดายตรงนั้นนะครับ
ครับ
น่าจะมีอะไรที่
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ชาติกล่าวใช่
ต้องอย่างนี้ต้องตะไว้ หลังรอมฎอนขอเชิญอีกรอบนึง
ก็เลย
ขอเริ่มด้วยการด้วยพระนามแห่งพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงกรุณาเมตตาเสมอ ผมขออนุญาตนำ ความปรารถนาดีของท่านจุฬาราชมนตรีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นประมุข สูงสุดของอิสลามในประเทศไทย และประธานกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานคร ที่กำกับดูแลประชาคมมุสลิมในกรุงเทพมหานคร ทุกมัสยิด ที่เป็นนิติบุคคลอยู่ประมาณ 187 มัสยิด ในประมาณ 35 เขตในกรุงเทพมหานครขณะนี้ สิ่งหนึ่งที่เป็นความรู้สึกร่วมก็คืออย่างที่อาจารย์ฟาวซีได้เรียนในเบื้องต้นว่า เป็นนโยบายของ คณะกรรมการอิสลามจากกรุงเทพมหานครว่าในช่วงของรอมฎอนเนี่ย เป็นช่วงที่เราถือศีลบำเพ็ญศีลอด งดเว้นการกินการดื่ม ทุกอย่างประมาณ 14-15 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเรา นำความรู้สึกที่ดีในการที่จะสานสัมพันธ์ ในความเป็นพี่น้องร่วมโลก เพื่อให้เกิดสันติในสังคมโลก เพราะฉะนั้นการที่มาเยี่ยมเยียนเพื่อแสดงคารวะ ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่การที่เรามา สานสัมพันธ์ด้วยใจที่บริสุทธิ์ซึ่งกันและกันกับผู้นำ องค์กรศาสนานี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง ที่ คณะกรรมการอิสลามกรุงเทพมหานครให้ความสำคัญ วันนี้ต้องขอเรียนว่าวันนี้เราอบอุ่นมาก เพราะว่าได้รับการต้อนรับที่ประทับใจ นะครับ เพราะเราถือเป็นคนแปลกหน้าคนเดินทางมา แล้วก็ได้รับการต้อนรับจาก เจ้าของบ้านตั้งแต่เริ่มลงรถจนกระทั่งมาได้ดูกิจการทั้งหมด สิ่งที่สร้างความประทับใจอย่างยิ่งก็คือเราได้เห็นพิธีกรรม ในการที่แสดงออกของพี่น้องชาวซิก นะครับถือว่าเป็นการกระชับพื้นที่ของความเป็นพี่น้องกันของเรา ในการที่เรามีศาสนาแล้วก็ประพฤติตนในกรอบของศาสนาที่ตนเองนับถือซึ่งถือว่าเป็นความสวยงาม แล้วก็ผมเชื่อมั่นว่าผมจะนำสิ่งที่ได้เป็นปรากฏภาพในวันนี้เนี่ยไปรายงานให้ท่านจุฬาราชมนตรีได้ทราบท่านกับประธานกรรมการอิสลามกรุงเทพมหานครได้ทราบ เพื่อให้เห็นถึงความ ประสานมือประสานใจร่วมกันระหว่าง ซิกกับศรีคุรุสิงห์สภากับคณะกรรมการอิสลามกรุงเทพมหานครและก็สำนักจุฬาราชมนตรีในที่สุดครับขอบคุณมากครับ
ครับ
อินทผลัมเนี่ยเป็นผลไม้ที่ ท่านศาสดาคือท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยส่งเสริมให้มุสลิมเวลาละศีลอดเนี่ยให้เริ่มด้วยทานอินทผลัมเพราะในอินทผลัมมัน มีสารพิเศษที่ กลูโคสให้น้ำตาลสำหรับเราที่ถือศีลอดมา16 17 ชั่วโมงเนี่ยให้เริ่มทานอินทผลัมก่อนนะ และเล็กน้อยเนี่ยอินทผลัมก็ทำให้เรากระชุ่มกระชวยขึ้น นะซึ่งเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางอาหารทางโภชนาการมาก ผมคิดว่าท่านทั้งหลายคงทราบนะครับ
ท่านทราบไหมครับสุวรรณวิหารก่อสร้างโดยพระศาสดาครุอารชุนพระศาสดาครุนานักพระองค์ที่5ท่านทราบไหมว่าใครเป็นผู้วางศิลาฤกษ์ สหายของท่านที่ชื่อเมียมีเป็นคนอิสลามเป็นผู้วางศิลาฤกษ์ของสุวรรณวิหารนะครับ เป็นสหายรักของท่านคุรุนานักพระองค์ที่5
ศูนย์รวมศาสนาของชาวซิกข์แต่ผู้วางศิลาฤกษ์
พระองค์ทรงให้เกียรติพระองค์ทรงให้เกียรติสหายท่านอย่างสูงสุดโดยไม่ได้ดูเลยว่าเป็นอิสลามเป็นใคร
ขอให้
เป็นคนที่พระเจ้ารักเป็นคนที่รักพระเจ้า มีรู้ถึงพระเจ้าพระองค์มอบ ศิลาฤกษ์ให้ท่านผู้นี้เป็นผู้วาง คุรุนานักพระองค์มีสหายรักท่านหนึ่งชื่อท่านมรดานะ พระองค์จาริกไปที่ไหนตลอด40ปีของพระชนชีพของท่านเนี่ย สหายรักของท่านท่านมรดานะติดตามเป็นเงาท่านไปตลอด เป็นคนอิสลามนะครับ เป็นอิสลามเป็นมุสลิม
เป็นคนเล่นเครื่องดนตรี
เล่นระบา
ถ้าได้เห็นรูปพระองค์จะมีพระองค์แล้วก็จะมีซ้ายขวาคือ
เพื่อนเขา
เราเรียกว่า companion ของพระองค์
เป็นสหายรักของพระองค์เลย ท่านเป็นมุสลิมนะท่านเป็นมุสลิม
โอ้ใกล้ชิดมากนะ
โอ้เป็นเรื่องราวที่ดีมากนะรู้สึกดีเลย
แต่ว่าอิสลามกับซิกนี่ก็ใกล้ชิดกันมาก
ใช่ครับใช่ครับ
พวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านแม้อยู่ในเดือนรอมฎอนก็อุตส่าห์สละเวลามีค่า มาเยี่ยมที่ศาสนสถานของซิกซึ่งจะมีมาอยู่เรื่อยๆฮะและโรงเรียนต่างๆอะไรเขาก็จะมาอยู่เรื่อยเราก็ต้อนรับไป เราก็ไปร่วมประชุมกับกรมศาสนาอะไรกัน ทุกแห่งต่อไปผมเคยไปนราธิวาสตั้ง3 ครั้งฮะที่นั่นมาไปครือแซะไปโน่นไปนี่ไปมาหมดแล้วฮะทางนั้นตั้งแต่ช่วงนั้น ก็ถือว่า เรา ไม่มีอะไรกันเลยฮะ ไม่ทราบ ท่านจุฬาราชมนตรีที่
สวัสดิ์
มีนามสวัสดิ์สวัสดิ์แต่สมัยนั้นอ่ะ สมัยนั้นอ่ะที่สนิทกับทางพวกผมมากเลยนะทั้งสิ้นนั่นนะ คือเรามีสายสัมพันธ์กันมา นานมาก ไม่ใช่วันนี้
ร่วม 50 ปี
และ 50 กว่าปี
50 กว่าปี
50 กว่าปี53 ปี 53 ปี
ครับ
ในนามของ สถาบันวะสฏียะฮ์ เพื่อการพัฒนาสำนักจุฬาราชมนตรี และก็อนุกรรมการฝ่ายส่งเสริมวัฒนธรรมและศาสนสัมพันธ์ คณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานคร ต้องขอขอบคุณทางผู้บริหารสมาคมศรีคุรุสิงห์สภานะครับที่ต้อนรับพวกเรา ผมเชื่อมั่นว่าประมาณ 45 นาทีที่เราได้มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน มันจะเป็นความรู้สึกที่ผมเชื่อมั่นว่าพวกเราทั้งหมดก็จะนำไปขยายผล ให้กับพี่น้องมุสลิม ว่าเราได้รับการต้อนรับจากพี่น้องจากสมาคม ศรีคุรุสิงห์สภาด้วยความอุ่นยิ่ง และเรามีการแลกเปลี่ยน ในเรื่องของความเข้าใจในศาสนาซึ่งกันและกัน ซึ่งก็จะเป็นมิติสำคัญ ในการที่เราจะก้าวเดินต่อไป เพื่อการรังสรรค์สังคมโลกนี้ให้สู่สันติสุขอย่างแท้จริงขอบคุณมากครับ